สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเอเลดี้ผีแดงในช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเหมือนเดิมนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้กันก่อน มีรายงานจากร็อบดอสันนะคะ ESPN ระบุว่าอีริกเทนฮากเนี่ยกำลังสร้างสปิริตในห้องแต่งตัวที่แมนยูนะ แล้วเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักในช่วงซัมเมอร์นี้เลย หลังจากที่เขาเนี่ยได้รับฟังการบรรยายสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวภายในทีมของเมื่อฤดูกาลที่แล้วมานะนักเตะแมนยูจะได้รับการส่งเสริมให้เปิดกว้างมากขึ้นในการสัมภาษณ์ในฤดูกาลหน้า แต่ก็ได้รับการแจ้งเตือนว่าถ้ามีเรื่องขัดแย้งระหว่างบุคคลหรืออะไรใดๆภายในทีมเนี่ย ให้จัดการกันภายในนะ แล้วก็ไม่ควรเปิดเผย ก็คือฟาร์มในอย่าเอาออก ฟาร์มนอกก็อย่าเอาเข้ามา แมนยูหวังว่าทัวร์ pre-season ที่ไทยและออสเตรเลียที่จะเริ่มขึ้นในช่วงวันที่ 8 กรกฎาคมนี้นะคะ จะช่วยสร้างสายสัมพันธ์อันดีงามภายในทีมก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ ร็อบดอสันยังบอกอีกนะคะว่าแหล่งข่าวเสริมเพิ่มเติมว่าสโมสรเนี่ยเชื่อว่าความไม่ไว้วางใจในหมู่นักเตะโดยเฉพาะช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วนะภายใต้การคุมทีมของราฟ รังนิกเนี่ยมีส่วนทำให้สถานการณ์ต่างๆในทีมเนี่ยจบลงได้ไม่ดี เอาละในที่สุดแมนยูจ๋า ก็ได้ปิดดีลนักเตะคนแรกของตลาดซัมเมอร์นี้เป็นที่เรียบร้อย โดยเมื่อคืนนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้ออกมาทวิตคำที่เป็นที่สุดของความประจักษ์ที่เหล่าแฟนผีรอคอย Here we go โอ้โห รอโคตรนาน เขาระบุว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคว้าตัวไทเรล มาเลเซียมาด้วยค่าตัว 15 ล้านยูโร บวก add-on อยู่ที่ 2 ล้านยูโร ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนที่จะเดินทางมาตรวจร่างกาย แล้วก็เซ็นสัญญาและเปิดตัวกับสโมสรต่อไป หลายๆคนเห็นข่าวมาเลเซียแล้วก็ร้องออกมาว่า ไอ้ ใครบ้ามาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งไทเรล มาเลเซียนะคะ ปัจจุบันอายุ 22 ปี มีความสูงอยู่ที่ 169 เซนติเมตรเป็นนักฟุตบอลอาชีพชาวดัตช์และเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับสโมสรเฟเยนูร์ดในเอรีดิวิซีลีกและเป็นทีมชาติเนเธอร์แลนด์ด้วยนะคะ เขาอยู่กับอะคาเดมี่เฟเยนูร์ดมาเนี่ยตั้งแต่ยังเด็กเลยนะคะ จนมาเซ็นสัญญาอาชีพกับเฟเยนูร์ดเนี่ยเมื่อตอนปี 2015 มาเลเซียเนี่ยเป็นนักเตะที่เทนฮากเนี่ยเล็งเอาไว้อยู่แล้วนะจ๊ะ แบบแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เธอไม่ดูบ้างเลย เทนฮากเนี่ยอยากได้ตัวมาตั้งแต่ยังคุมทีมอยู่ที่อาแจกนะถึงก็บอกให้ผู้ช่วยเนี่ยจดชื่อเอาไว้เลย และแล้วเมื่อเทนฮากนะคะมาคุมแมนยูเนี่ยบวกกับจังหวะจังโวะจังเวะอะไรมันได้เนาะก็ปาดหน้าโอลิมปิกลียงมาเลยจ้ามากันแบบสบายจอเลย ว่ากันว่าเทนฮากเนี่ยจะดึงตัวมาเลเซียเข้ามารองรับระบบ 4-3-3 ซึ่งเทนฮากเองก็ได้มีการแจ้งต่อบรรดานักเตะปีศาจแดงเอาไว้แล้วด้วยนะจ๊ะว่าต่อไปนี้นะคะแมนยูจะต้องเล่นระบบ 133 นะจุ เมื่อปิดดีลของไทเรลล์ มาลาเซียได้เรียบร้อยแล้วนั้น สถานีต่อไปก็มุ่งหน้าไปต่อที่ลิซันโดมาติเนสนะคะเซนเตอร์แบ็กของอาแจกมีรายงานออกมาเมื่อคืนนี้เหมือนกันค่ะว่า ตอนนี้แมนยูเนี่ยเตรียมที่จะยื่นข้อเสนออยู่ที่ประมาณ 40 บวก 10 ล้านยูโรให้กับอาแจกพิจารณานะ จะได้หรือไม่ได้ หรืออะไรยังไงก็ตามลุ้นกันต่อไป ส่วน frenkie de jong นะคะ ก็ใช้ช่วงเวลานี้ในการพักผ่อนและคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานไปแล้วแบบโรแมนติกโรแมนติกนะคะ เมื่อวานนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ถ้าไม่มีใครมา hijack ไปซะก่อน แต่มันก็มีข่าวมาแว่วๆนะว่าเชลซีเองเขาก็แอบลอบสังเกตการอยู่นะคะ ถ้ามาปาดไปนี่ตลกเลยนะ เอมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ Lady ผีแดงยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะ วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน description จิ้มลิงก์กันได้เลย หรือใครอยากพูดคุยกับเอเป็นการส่วนตัวแอดไลน์มาได้ที่ @lady99 คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ